ตัดด้วยครับผมเนสเพชรยนต์นะครับก็ เขาให้แนะนำตัวก็ก่อนอื่น จริงๆผมเข้ามาทำงานที่นี่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับก็ทำมา1ปีเต็มๆแล้วผม ก็ชื่อคือในนามบริษัทก็คือเนสเพชรยนต์นั่นแหละครับแต่ชื่อจริงชื่อณัฐกรแก้วกุลธงนะครับ ครับผมก่อนหน้านี้ก็เป็นบาร์เทนเดอร์มาก่อนแล้วก็เพิ่งจะเข้ามาทำที่นี่ได้ประมาณปีหนึ่งนะครับ ก็อบอุ่นดีครับสำหรับใครที่อยาก ทำงานนะครับหาประสบการณ์ใหม่เนาะใช่ไหมครับเกี่ยวกับการ ขายรถยนต์มือสองนะครับเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะเลยนะ อย่างน้อยก็ไม่ได้ทำงานในกรอบนะครับเราออกมาอยู่ด้านนอกเราเจอสังคมเยอะแยะเลยนะครับ
ทำไมถึงเลือกมาเป็นเซลล์ที่เพชรยนต์ครับ
ไม่มีงานทำครับ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น ก็คือมันมีน้องแถวบ้านนะครับเขาทำอยู่แล้วพอดีก็รู้จักกันเขาก็เลยแนะนำมา ผมก็เลย ด้วยความเป็นผู้ชายนะครับก็ ชอบอยู่แล้วเนาะในเรื่องรถยนต์หรือยานพาหนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลย ลองดูครับประสบการณ์ใหม่ครับงานขาย คือเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยนึกถึงงานเซลล์นะ เพราะผมไม่รู้ว่า งานจะเป็นแบบไหนต้องเดินขายมันขายประกันไหมอะไรอย่างนี้นะแต่เข้ามาที่นี่ก็รู้สึกดีครับก็คือผู้ใหญ่ก็อบอุ่นแล้วก็เพื่อนร่วมงานดีนะครับ
ชอบอะไรในการทำงานที่เพชรยนต์ครับ
เงินครับ ใช่ครับประเด็นหลักเลย <laughs> ไม่ใช่ใช่ก็คือเราได้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเราทำงานกับคนที่เราไม่รู้จัก หลายพ่อพันแม่ใช่ไหมครับมันก็จะมีหลายคำถามหลายความคิดเข้ามาบางทีทำให้เรารู้เราได้ศึกษาเกี่ยวกับลูกค้าด้วยนะครับเราได้เปิดประสบการณ์เราได้รู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ซึ่งมันเป็น อีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยรู้ว่าอาชีพนี้มีและอาชีพนี้ต้องรู้เยอะขนาดนี้ต้องมีความรู้และต้องตัดสินใจ เหมือนเราเป็นแบบจุดศูนย์กลางแล้วมีลูกค้ารอบเราอย่างเงี้ย ทุกคนอยากให้เราช่วยหมดเพราะว่าทุกคนอยากได้รถ เพราะว่ารถก็มีความสำคัญกับครอบครัวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะซื้อไว้ประดับบารมีบางคนก็ซื้อไว้ทำมาหากิน ก็ตั้งแต่ทำมา1ปีนะครับเดือนแรกเข้ามายังขายไม่ได้นะขายได้เดือนที่2นะครับได้5คันแล้วก็เดือนล่าสุดเลยก่อนถ่ายคลิปเนี้ยได้7คันก็ไปเรื่อยๆแล้วแต่ยอดขายของเรา คือยิ่งเราขยันมากแค่ไหนเราก็ได้ลูกค้าเยอะมากแค่นั้นครับงานแบบนี้มันหยุดไม่ได้ถ้าเราหยุด ก็คือลูกค้าหายหมด มันเหมือนกับเราต้องทำงานตลอดเวลาไม่ใช่เวลางานอย่างเดียวเราต้องทำหลังเวลางานด้วย นะครับ ลูกค้าเหมือนเพื่อนคุยให้เหมือนเพื่อนคุยให้เขาไว้ใจ นะครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จเองครับผม
คิดว่างานขายยากไหมครับ
ตอนแรกยากนะ ยากมากเลยนะ ผมมาจากศูนย์เลย มาตอนแรกๆไม่รู้เรื่องเลยว่าจะหยิบอะไรตรงไหนก่อนนะครับนั่งมึนไปอยู่อาทิตย์หนึ่ง <laughs> ก็ยากนะ คืออย่างแรกเลยเราต้องจำเกี่ยวกับไฟแนนซ์ให้เยอะๆนะครับเพราะว่า ไฟแนนซ์เนี่ยสำคัญ พอเราอ่านลูกค้าออกปุ๊บเราจะพาลูกค้าไปถูกเลยว่า ลูกค้าแบบนี้ไปที่นี่ได้ลูกค้าแบบนี้ไปที่นี่ได้นะครับ ก็คือมันยากตรงเนี้ยเราต้องจำ เกี่ยวกับสเปคของไฟแนนซ์สเปคลูกค้าให้ดีครับให้แม่นเลย เพราะว่าทุกหนึ่งคนที่เข้ามาหาเราถ้าเขาพลาดไปแล้วครั้งหนึ่งนะ ก็อีกหลายเดือนเลยไม่ใช่อีกเดือนหนึ่งประมาณ 6-7 เดือนเลยนะครับกว่าจะออกรถได้ ก็ นั่นแหละครับมันเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับทุกอย่างก็ยากอยู่แล้วอยู่ที่เราพยายามนะครับ
อะไรคือคีย์หลักที่ทำให้ประสบความสำเร็จในสายงานนี้ครับ
ครับผม ก็ต้องยังไงดีมันต้องซื่อสัตย์ต้องเปิดใจคุยกับลูกค้านะผมว่า บางทีเราไม่ต้องไปมุบมิบไม่ต้องไปแบบเหลี่ยมใส่ลูกค้านะก็คุยกับเขาตรงๆว่าพี่มันเป็นแบบนี้นะยอดมันได้เท่านี้นะ ลูกค้าต้องใช้เงินเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยถ้าลูกค้าไม่สะดวกหรือว่าอะไรเราก็มาปรับจูนกันอีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆก็มันอยู่ที่ความขยันนั่นแหละก็เหมือน คำของ GM นะเคยบอกไว้ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีละปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับมีแต่ปลาเล็ก ที่วิ่งเร็วกว่าแล้วก็กินปลาใหญ่ได้นะครับผม
อยากให้เชิญชวนกับคนที่ดูคลิปเนี้ยครับ มาทำงานกับเพชรยนต์
ครับ มันเป็นงานที่ผมว่าถ้าใครได้ลองทำก็คงจะชอบนะครับเพราะว่า ยิ่งเราทำมาก ผลตอบรับมันก็มากนะครับมันไม่ใช่ว่าเราทำเดือนหนึ่งทั้งเดือน ทำงานเดือนหนึ่งมี30วันหยุดไป5วันทำงาน25วันแล้วเงินเดือนออกมา 13,000 12,000 อย่างนี้ทุกเดือนถ้าทำแบบนี้5ปีเงินเดือนก็เท่านี้แต่ถ้าทำอยู่ที่นี่5ปีแล้วเราทำมากขึ้นทุกวัน ก็คือเพดานของรายได้เรามันจะขยับขึ้นตลอด ถ้าเดือนไหนเราเหนื่อยหน่อยเรา drop แต่เราก็ต้องคงที่ไว้ให้รายรับเรามันเสถียรอยู่ตลอดนะครับก็คือ ยิ่งขยันมากก็ได้มากนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจนะกับงานเซลล์นะครับก็ลืมภาพเก่าๆไปก่อนว่าแบบขายประกันชีวิตขายเครื่องกรองน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีแล้วนะปัจจุบันอะ เดี๋ยวนี้งานเซลล์มันจะเป็นแบบขายออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะครับการ present รถ present สินค้านะครับแล้วก็พูดจาให้ลูกค้าเชื่อใจนำเสนอสิ่งที่เรามีและสิ่งที่บริษัทให้เต็มที่ครับ เดี๋ยวผลตอบรับก็มาเองนะครับพยายามนะครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะเข้ามาทำงานที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ บริษัทเราก็เปิดมามากกว่า22ปีแล้วเนาะมีรถประมาณ 300-400 คันนะครับก็มีรถทุกประเภทเลยนะ แต่อาจจะเสียเปรียบเขาหน่อยเพราะว่าเปิดในซอยนะครับแต่ไม่เป็นไรเราขายทางออนไลน์ได้เนาะเดือนหนึ่งเราก็100กว่าคันขึ้นใช่ไหมครับ ก็ลองดูครับไม่ผิดหวังแน่นอน
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ